สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ modifier นะครับประเภทของ modifier ของ JAVA ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือ Access Modifier กับ Non-Access Modifier ซึ่งในคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Access Modifier ซึ่งก็ตัวที่เราจะใช้งานกันบ่อยๆ ก็จะมี Public นะครับ Private แล้วก็ Protected ซึ่งการใช้งาน Access Modifier ครับก็จะทำการกำหนดไว้หน้า class หรือว่าหน้า attribute หรือว่า method เพื่อที่จะกำหนดระดับการเข้าใช้งานนะครับ สามารถที่จะกำหนดระดับการใช้เข้าใช้งานของ class attribute หรือว่า method ได้จาก Access Modifier เหล่านี้ ซึ่งเมื่อถ้าเรากำหนดนะครับเป็นลักษณะของ public นะครับแล้วนะครับก็สามารถที่ทำให้ class attribute หรือว่า method ใดๆก็ตามของ class อื่นๆ สามารถที่จะเข้าใช้งาน class หรือ attribute หรือ method ที่เราทำการกำหนดเป็น public ได้อย่างอิสระไม่จำกัดนั่นเอง แต่ถ้าหากกรณีที่เรากำหนดนะครับ Access Modifier เป็น protected นะครับ protected ก็คือจะไม่เปิดให้คลาสใดๆเข้าใช้งานได้อย่างอิสระนั่นเอง แต่จะเปิดให้คลาสอื่นๆเข้าใช้งานได้ในบางกรณีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกรณีย่อยของ protected ว่ารูปแบบไหนที่จะเข้าใช้งานภายใน protected ได้บ้าง แต่ถ้าเรากำหนดเป็น private นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการกำหนดเป็นส่วนบุคคลนะครับ attribute และ method ของ class ก็จะถูก encapsulate ไว้นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นคุณสมบัติในรูปแบบของ โอ โอ พี หรือว่า Object Oriented Programming ที่เรียกว่า Information Hiding หรือว่าการห่อหุ้มการปกป้องการเข้าถึงข้อมูลภายในคลาส ซึ่งเมื่อเรากำหนดเป็น private แล้วนะครับ ก็จะไม่คลาสอื่นๆก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้นั่นเอง และนี่ก็คือรายละเอียดนะครับของ modifier ที่เราจะกำหนดให้กับ class attribute หรือว่า method เพื่อที่จะกำหนดระดับการเข้าถึงในตัว JAVA ครับ ขอบคุณครับ